ขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆเป็นกำลังใจกันก่อนครับ เริ่มงงสิ พอตั้งชื่อเด็กก็โตเลย
ลิเก
สุขใจว่าชะกัน
ลิเกสวนหน้าซะแล้ว
นี่ครับอมรเทพ
เดี๋ยวอยู่ดูลิเกแป๊บเดี๋ยวค่อยไปทำนักลูก
หน้าตาผ่องใสเพราะดื่มน้ำนมมารูซัน ถ้าดื่มมารูซันเป็นไงท่านผู้ชม
ไม่ต้องห่วงครับดื่มจนจะไปไม่ไหวอยู่แล้ว ธรรมดาก็กินกล่องสองกล่องแล้วกำลังจะดีไอ้นี่ยัดหาเป็นลัง
ครับผม แล้วก็ฝากไว้ท่านผู้ชมนะสนับสนุนกันต่อไปสำหรับการแสดงจากพระเอกยอดอมตะศิลปะลิเกไทย นะร้องสุดคำรำสุดแขนแฟนๆให้กำลังใจกันขนาดนี้ก็
ร้องสุดคำรำสุดแขนแอนสุดอก
ครับผม ครับผม
ยกสุดเนื้อสุดตัว
ครับผม หลายท่านจะบอกว่าจะไปไม่ไหวและพรเทพพรทวี
ครับ
แต่ก็โชคดีที่มีน้ำนมมารุซันมาช่วยไว้ได้ทันในช่วงนี้
กินแล้วแข็งแรง
ครับสุขภาพก็เลยดีขึ้นมาหน่อยท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะวัดวารามต่างๆสนใจติดต่อกันได้เนิ่นๆเพื่อป้องกันความผิดหวัง สำหรับการแสดงของพรเทพพรทวี 9 มกราคมวัดศรีสโมสรพบกันแน่นอนครับท่านผู้ชม
ครับแน่นอนครับ
ไม่ต้องกลัววัดอู่ข้าวก็มานะฮะพรเทพ
ครับ
อ้าว แล้วนมมารุซันไงท่านผู้ชม
ลงได้กินแล้วคลานขึ้นอย่างนี้กูไม่กินแล้ว เดี๋ยวไปสำนักลูกไปสำนัก
เวลาผ่านไป50 ปี
โอ้ยที่ผายร้องตะกูหัวงอกเลย
หนูอมรเทพนี้โตใหญ่
แน่ชื่อเหมือนมึงด้วย
หนูมีพี่โทน รักใคร
เอาชื่อเหมือนกูอีก
คอยเอาใจใส่
แน่
หนูนาน
ไอ้หนู
พี่โทน เลี้ยงหนู รักหนู
งงแล้วไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
หนู
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูขอเวลาแป๊บ
ทำไมแล้วพี่โทน
โอ้โหรุ่นมึงเล็งหนูอีกเหรอ
ทำไมแล้วก็หนูน้องพี่อะ
ถ้ารุ่นมึงหนูกูไม่ทำนาครับ
ทำไมเล่า
ไอ้ชิบหายคืนไม่กินเป็นงานเลย โอ้โหและรุ่นนี้ ทอดไม่ตายจะโดดข้ามลวดแถวเลยเนี่ยเอาใครเนี่ยมาเป็นอะไรทำไมรู้จักชื่ออมรเทพรู้จักชื่อไอ้โทน
หนูกำลังข้องใจ ทำไมไม่รู้จักกับหนูมอนไง
มอนไหนนะเผาจีหรือเผามอน
ไม่ใช่เผามอนอมรเทพว่ะ
อมรเทพอะไรลูกฟ้าประทาน
นั่นแหละเสด็จ พ่อฟ้าสถาน
เทพนี่อมรเทพยังอยู่นี่กูยังไม่ได้ไปถึงสำนักเลยเนี่ย
หนูโตแล้ว
โตที่หายกูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
โอ้พี่เดี๋ยวนี้มันยุค G6 กันแล้ว
อะไร G6
โฟน 6 G6
กูไม่รู้มึงก็ไม่รู้เรื่องมึงนี่ไม่ต้องมาพูดละ รุ่นมึงกับรุ่นกูมันต้องฮัลโหล มึงต้องรุ่นกูนี่มันต้องใช้อย่างอาม่า
รับรางวัลด้วยครับคุณอภยนต์ครับ
บ้าเป็น